สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.70 บาท สำหรับวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นอีกวัน ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 0.30 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 48.25 บาท ปรับตัวลดลงเล็กน้อยที่ 0.13 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.18 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย 0.09 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.25 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.25 ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.00 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.07 ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงวันนี้ 21.97 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.06 ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 24.08 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.07 และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.86 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.06 ตามยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับนี่ก็คือความคืบหน้าการรายงานยางพาราประจำวันนี้ก็คือว่าก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นดีนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ